เปิดโพสต์แรกของหนุ่มกะลา หลังไลฟ์ประกาศจบชีวิตคู่ ยี่สิบเจ็ด ปี คุณจูนภรรยาจนทัวร์ลงยับทนไม่ไหว ต้องออกมาเคลื่อนไหวทันที จากประเด็นของหนุ่มกะลา และภรรยา จูน ที่จบความสัมพันธ์และแยกกันอยู่สองปีแล้วทำให้ชาวเน็ตและแฟนคลับออกมาเคลื่อนไหวแสดงความคิดเห็นประเด็นนี้กันเรื่อยๆ เรียกว่าทัวร์ลงทางฝั่งพี่หนุ่มยับเลยทีเดียว ล่าสุด หนุ่มกะลา ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังประกาศยุติชีวิตคู่ ยี่สิบเจ็ด ปีกับภรรยา คุณจูน โดยระบุว่าจากที่ผมไลฟ์สดเมื่อวานสิ่งที่ผมพูดออกไปซึ่งอาจเป็นเพราะผมพูดไม่ชัดเจน และผมไม่ได้อธิบายให้ฟังแบบละเอียด ดังนั้นผมจึงขอใช้พื้นที่ณตรงนี้อธิบายเพิ่มเติมครับ หนึ่ง เรื่องการขอโทษผมได้ขอโทษคุณจูนภรรยาผมเป็นการส่วนตัวแล้ว และด้วยความประหม่ามากๆตอนไลฟ์เมื่อวานผมจึงไม่ได้พูดออกไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อขอโทษจูนอีกครั้งว่า ผมขอโทษจูนจากใจขอโทษจริงๆครับ สอง ส่วนคำว่าอย่าที่พูดเมื่อคืนไม่ได้หมายความว่าผมเลือกคนอื่นหรือจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นประเด็นในข่าวส่วนในรายละเอียดข้อตกลงต่างๆรวมถึงเรื่องหย่าคือ ได้คุยกันในเงื่อนไขต่างๆแล้วแต่ผมขอให้จูนเป็นคนตัดสินใจตามแต่ที่เห็นสมควรเลยครับ และจะปรึกษากันอีกทีผมพร้อมดูแลจูนและลูกทุกอย่างครับ สุดท้ายนี้ผมขอโทษจูนน้องมิวและทุกๆคนทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องขอโทษแฟนเพลงมากๆนะครับที่ผมปฏิบัติตัวไม่ดีทำให้รู้สึกแย่และผิดหวังในตัวผม ผมรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ผมได้กระทำลงไปและอยากขอโทษจากใจจริงๆครับ